สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุขคน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
วันนี้ปัญหาเนาะตีมาว่ะ
สบายดีสุมองและสุบอนพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย บุกมาหน้าบ่าวไทยบ้านบ่าวเคยปลอมน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย
แพ้มาแล้วเลยยิงเลยเสีย
เด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
กันเด้อพี่น้อง
หาข้าวมาสู่กินมึงดูนี่
ข้าวสวย
เอาผัดกินข้าวเฮาก็มาพี่น้องเอ้ย
ถ้าจะไปงาน ไปบุญเรียกพวกแล้วนะ
เลย
เฮ็ดปวก
บ่ได้กินน้ำเพิ่นซ้ำเนี่ยเพิ่นหนึ่งเฮ็ดปวก จ้ำแจ่ว บ่าวเคยปลอมก็ ไปตึกแฮได้ป่ามาสู่ลูกสู่หลานสู่น้องสู่นุ่งกินพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าไปครับผมมาแล้วเลยก็บอกว่าเดียวน่ะขึ้น
โอ้ได้ปรากฏอีกบ่ธรรมดาเด้อนี่ เอาพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกัน
กำลังบอก
แมวก็กิน
มาเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย
แมวก็กินเห็ดปวก
เพิ่นโทรให้มาเอาเห็ด ฮะแมวบ่กินเห็ดปวก
แมวก็กิน
แมวก็กิน ว้ายแมวสมัยใหม่เด้อเตี้ย
แมวมันมักเห็ดปวก
<laughs>
กินเออเลย
เฉพาะมันไปหาแล้วคะแนนนี่ <laughs> ผู้เจ้า ผู้เจ้าไปหาเห็ดปวกกับไปนำ เออแปลกเลยพี่น้อย
ไปยังมันคิดแท้มันเดิกดื่นเข้าไป
ฮะน่ะนี่ ที่ว่าเขาว่าเอาพี่น้องเนี่ย
กินให้ปวกพี่น้อง
เออ
แน่น้ำลังได้ กับบริเฮียได้มืด
เออ เอา
ตอนเดนตอนจังโมงเข้าไปนะ
สี่โมง
บ่แม่น
ถ้าแต่เกิดได้ไงมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเคยเห็นบ่แมวกินเห็ด
เมื่อน่ะสี่โมงเลยนะเข้าไปเนาะ
ฮะน่ะนะ
แมวกินเห็ด
เออ เฉพาะมันไปหานำผู้เจ้าอันนี้ <laughs>
อืม
เอาให้ลองเบิ่งดูฮะ
หายมันก็กิน
มันดู
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฮะน่ะนะเชื่อว่าเขาเว้าเอา
แซ่บพี่น้อง
บ่ได้แม่นปิ้งป่าเด้พี่น้องนี่นะเห็ดปวก
บัดป่าแล้วบ่กิน
เออ
มามา
อ๋อจะปนได้ปะเนี่ยมั้ง
มันก็มักน้ำหอมแซ่บ
เอาเอาลงให้แล้ว จากโลหัน เอาเมื่อเบิดฮะ
อืม
ปา
มันสิบ่เห็ดตก
ด ตัวโน้สิบ่ตก
ว่า
เหี้ยบ่เฮ้ย
หาไม่ตกเลยเฮ็ดมุนไหล
เห็ดมุนไหน
เออแล้ว เออ
เอ๊ะ
หมูปี
หมูปิ้งหมูปิ้ง
เราเป็นย่างดอกไอ้โน่มันจืด เนี่ย
ไอ้ตัวโน้เอาเมื่อก่อนพี่น้องไอ้สุภาพยังสิไปหาอยู่
ไปลองให้
เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วให้เพิ่นพาไปหา
ตกเด้อเฮ้ย โทรศัพท์เนี่ยตกน้ำเลยคิดเนี่ย
เฮ็ดชีพไว้เด้อโน้เด้อโทรศัพท์ตกเหี้ยนะโอ้ยตกน้ำแล้วแล้วแล้วนะฮะ
ทาง ได้
ผมมีผู้ชื่อกับค่ายกับทาง
บ่รถเจ้าบ่มีนะบ่
มุ้ยกระตา
โน่คายว่าตัว
ทางมาชิวโหดซะดอก
เออตัวโน่
ไม่ยากเลย
ตัวโน่ครับตัวเก่ง
ไปได้ไหม เพลงกับว่อนๆมาอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ตีลิขสิทธิ์ฉบับจัก
อ่าสี่สองโล
ของเจ้าสองโล
อืม
ของเจ้าต่างหากบ่เนี่ยนะ
เออ
อืม
คือของอันนี้ของปนิดเอาให้ตัวดอกบานมัน
อืม เจ้าน่ะเอาห้องอัน
บาน
เจ้าอ้ว
เออ
อืม
ไปไปอย่างนั้นนะ
โอ้หมานเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินสมเม็ดปูอัก สมมัน
อันถามมา
บอกว่าเราซุป
โอ้ยหนึ่งแล้วก็ว่าสลาวเกลือสลาวมันจะหนึ่ง
เราซุปเอาเมื่อกี้เนี่ยสลาวเกลือสลาวอันนี้เมื่อกี้เนี่ย
เจ๊กินยัง
มันมาห้ากิน
แมว เข้าเขาก็บอกกินบ่
บอก
แมวเนี่ยได้
กินจะให้
กินกินแต่เฮ็ด
แล้วเอาให้มันกินแล้วมันจะกินแต่ของ
มากิน
แปลกได้พี่น้องเอ้ยพอแต่เกิดเฮาก็สิเห็นเฮาก็ได้
กินมาได้ดอก
กินไปเท่าไรดอกนะ
เออ เฉพาะมันไปหานำผู้เจ้าอันแล้วพี่น้องเอ้ยพวกนั้นเออไป อันนั้นนะยำกินยำกินเออ หูจักแนวเสียบเนาะแมวตัวนี้ เออ
แต่ป่นยังกินน้ำอยู่ร้อย
<laughs> โอ้เตี้ยอีร้อยเคยเอาหามันกินบ่ลอย
ป่นเห็ดปวกกินน้ำ
เออ
เอามือเข้าไปเยื่องมือนะไปแต่คนแรงมันไปน้ำ
คันหมากินขนมขนมยังยังสิบ่แปลกพี่น้องเอ้ยอันนี้แมวกินเห็ดปวก
มีขนม
ใส่ปลาของลูกเกนน่ะ
แปลกขนาด ป่าพอบ่กินบ่
ไม่อยาก
เออเอาป่าให้นะบ่กินพี่น้องเอ้ย อืม
จะมองอ่ะ
สิบโมงแล้วตอนนี้
สิบโมง
สิบโมงแล้ว
เมื่อแล้วเข้าไปไปห้องรถ
โอ้ยขอยถ่าเจ้านะฮะก็ไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่เรามันออก
ปิ้งปิ้งปิ้งนั่งลงนั่งลง
หมูปิ้ง
ดูเนี่ย นั่งลงนั่งลงลูกหาลูกหกเดี๋ยวเพ่งกันเลยลูกหาลูกหกลูกเจ็ดเลย
ยังมอเอวผม
อืม
หาเกือบเราเบิดทอนนึงข่อยเอาไม้เมื่อเมื่อน่ะก็ได้
เฮ้มึงลงเลยวะ เสียบนี่
จับมาคือ
ได้บ่กบเมื่อคืนนี่เบาไทยบ้าน
ไม่ใช่ให้เบิ่ง
ให้เป็นลูกที่
กบน้อยตัวหนึ่งไม่เสียง
ปั๊บลูกที่อยู่บ้านเนาะไปเงี้ยเนาะ
โอ้ได้กบใหญ่ใช่เนี่ย
นอนเด็กกบใหญ่เดิม
โอ้ได้กบเถ่าพี่น้องไอ้ผมลองดู ปาดโถ เอาดังคุบคุบเอาบ่ลูกพี่ได้ไร
จับ
หมามันเต้นมาหาเนอะ
เออเอาไปเอาไป
เอาข้างภาคอะไรที่ข้างกบเนี่ย
เต้นยึดมาหา
อืม
เอาละ
ไปเอาอะไรของหน่อยนะ
มามาให้เร็ว
โอ้ ได้ง่ายๆเลยเนาะมันจะได้ คืนข่อยก็ได้ประมาณครึ่งโลนี่แหละกบนะมันบ่มีกระต้อง
เออ
ห้องคอยมุกก็ได้ลายเนาะ
แล้วมัน อืมได้พอยกระมกอ่ะ
ใช่ลงนะได้ลายมันจะกบแต่ใหญ่
ขับไผมีกระต้องนะได้ได้หลาย
เขาปากข้อได้ทั้งผม
เจ้าก็ได้ปะ
ได้อยู่ ประมาณครึ่งโล
กิน
ใครมีกระต้องนะได้กว่าหัน
เอ้นี่
เจ้าค้างไว้ในใจ
มอนพัน
แม่ค้างไว้นะกระทังอันนี้
เออคันหูจะเอาออกมาให้ป่นอยู่
เนี่ย
กบนะ
เมื่อคืนนี่ปนกบตัวหนึ่งนะ
ฮะ
เนี่ยพูดเอาให้นะคือว่าแซ่บแซ่บ
อืม
ทำลายมันจะเก่า
ลืม
อ้าวหมูมีกบแต่ยังมีเขียด
อืม
ออกมาเมื่อไหร่ก็จะมาให้ป่นสามตัว
หมูปิ้งยังไง
หมูปิ้งเอาให้มันในสีขาวนะ
นั่งลง มันอยากกินข้าว
มันดอกสีขาว
อืม
เฮ็ดปูอัก
เรื่องนี้ เรื่องให้ตัว
นี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวก
มีแต่เฮ็ดคู่มือคู่มือคู่มือ
ไปเหยียบโทรศัพท์ไม่ข่าวเด้อ เจาะลง
เขาเขาเขาได้หลายบ่ซ่บางคนก็ได้สามสี่โลคือกันนี่บ่
รักค่ะบ่ฮู้
มันเงียบอยู่นะฝนตกบ่เห็นไผมื้อน่ะ
หากไผแน่ใช่อยากมา
ฝนตกแล้วเงียบ
เออ
ซื้อ
ๆแต่เก้าในห้องก็จะช่วยอยู่ที่คน
เออเสียงห้องก็แซ่วๆบ่
มันมันนี่ได้อัน สี่โลพุ่นเนาะ
อืม
ต้องเป็นไปแต่สี่โมง
ไปได้สี่โมงนึงมา
อ่าๆมื้อนี้ได้ <laughs> โอ้
ชี้ได้หนึ่งเขาให้กินนะมื้อนี้นะ สมอนน่ะมาแล้วข่อยยังไปต่ออีกสมอนว่าเจ้าบ่พักบ่บ่ว่าฝนตกประเทศกะม่วน <laughs> ม่วนนะบ่ยังได้อมัน
มันได้เนาะ มันได้มันม่วนได้บ่ได้จักหนาวได้
คือว่าเจ้าบริมาเขาหาใส่ขโมยคิดว่าสิมาตื้อไปแล้วว่าเฮ็ดหอยในแคนไว้
หอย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 ไว้มันยังไกล
คันมันได้นะว่าพื้นหาหยังคือกัน มันบ่ได้อยากมาได้ ให้เป็นไว้แต่ว่าหิวข้าวจนสั่นเออว่าบ่ไปว่าบ่สร้าง
เขาก็ฮอดบ่เหี่ยวจัง
คำว่าเมื่อยนะบ่เมื่อยครับไปหาคันได้นะ คำว่าหิวข้าวเนี่ยเออมันก็อยากถอยอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า คำว่าเมื่อยธรรมดาบ่หิวข้าวเด้อโอ้ย ไปจนสุด ยันแหละ แม่จอกินที่ดอกแล้วเนี่ยจอกินลิ้นแล้ว
น้ำมันน่ะกำลังออกสมอนว่าอย่าเก็บเอาก็ย่ามันซ้ำนำ
โอ้ยนายเตี้ยนะ
ว่าหนอว่าหนึ่งงัวต่ำ
ไว้
เออ
หอย
นายเตี้ยเอ้ย
ต่ำงัว ส้นหน้าส้นหลังเนี่ยขี่รถน้ำพญายก็บอก
อ่า
มากับรถตาย มอด
รถตายนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ แปลงแล้วเดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้แป้งกับฉันเลยสิว่าบ่นั่น
อ่า
อามินเอาให้บางหนึ่งโอ้ยได้บ่ได้แป้งรถมัน
อ่า
แต่มันเป็นอีหยังรถเพิ่นนั่นก็ได้มันจะตายจะตายแล้วมัน
น้ำเข้ามันบ่จัก
บอกว่ามันเครื่องรถ
หยังอยู่น้ำมันเสือน้อย
อย่าน้ำถึกใส่พื้นใส่ไผ่มันก็อันนั้นได้
บ่ยันแล้วมันไล่ไล่นะ
โอ้ยคัดคัดคันนี้นะแบบรถคอยแบบรถสลิงเขานะ
ไม่ยังเลย
แต่มันก็นั่นมันยันติดอยู่แต่ว่ามัน
ขัดมัน
ปลาไหลปลาไหลอะไร
แบบบ่มีเสียงนะ
เอ่อ
แบบ
อย่างน้อยมึงเอาไปมาไอ้โมพี่
บ่ตึดๆติดๆเลย
อ่ะมันมอนเขาไล่ลงรถ อ่ะพี่น้องเอ้ย พากันเขาป่าหาเฮ็ดปวกก่อนบ่เนี่ย
ใช้ติ๊บไหมเนี่ย
ไปเด้อลูกพี่เด้อ ไปนี่
อันเก่านะ
เออ
อันเก่า
เออ
เอาก็ซื้อมาวะ
ถือมาได้ยันเจ้าบ่หนึ่งเพื่อ <laughs> เอาหยอกมันหนาเฮาพี่น้องเอ้ย ไปเข้าป่า หาเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวกหาเห็ดปวก
เมื่อมือที่เจ้ามาหาข่อยเมื่อไปกินรอนะข่อยขึ้นมาแล้วที่เจ้าเมื่อบีข่อยก็เก็บอันนั้นนี้
อืม นั่นนี่
เออ
เออ
ป่านี่เหย
เห็นอยู่อันชุเจ้ากำลังสิมานะมันผัดชุข่อยมาเฮิงแล้วผัดเมื่อมันสิฮอดเวลาเกือบหมูเลยเด้นี่วะ
เอาข่อยก็ขึ้นมาผัดว่าเขา
เดี๋ยวเห็นชุเจ้าชนชุเจ้ามาอยู่ครับโอ้ยมามันสิเฮิง มันฮอดเวลาเกือบหมูเกือบมัดเลย
แล้วว่าจะมาพังเด่นไฟสูง
ก็เลยพากันเมื่อ เออมาเก็บอันนั้นก็ไผ่นี่ โอ้ยเนาะมันออกอยู่ แถวใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะ เพิ่นบ่ได้ไปไกล มันอยู่แถวนี้เพิ่นว่า แถวหัวเทียงนี่พี่น้องเอ้ยแถวข้างเทียงเพิ่นนะ น่ะมาแล้วเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
น้องโพน
เอาปูนใส่เอาแม่ไม่นี่ไปเบิ่ง เอาคือยังบ่เห็นอยู่นี่ ปานนี้คือตาดีแท้วะ
เรือไม่เก่าเนาะ
ใช่ ดอกไงวะเออพี่ มันอยู่ข้างนี่ก็เห็นบ่ปานนี้น่ะเด่น
นี่เราเห็นตรงนี้
โอ้ยพี่น้องนี่ <coughs> โอ้ดอกไงพี่น้องเนี่ย ได้ตีนมันเด้อ
ปาด้
โอ ย
เฮ้ย
อือหือนี่ดอกมัน
อืม
จีบเอาจีบเอา อืม เขาท่าพี่น้องเขาท่า
ตาปันไง
อืม ได้สามดอก
สามดอกใหญ่
มันบ่มีนะจามดอกมันก็อิ่มได้พี่น้องเอ้ย
คน
ติ๊กต่อยเย็นอิ่มเฉยได้นี่นะ ไปไปน้ำมันนิดพุ่น เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง อี พี หน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี